พบเจอมานะคะแล้วเราก็เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในช่วงแรกในวันนี้นะคะกับข่าวแบบนี้ก็มีด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆมากมายนะคะที่ได้นำมาฝากกันค่ะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรื่องของข่าวก็หมดไปแล้วนะคะแต่ว่าช่วงหน้าเลยนะคะเรายังมีคลิปดีๆเด็ดๆฮาๆมาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนนะคะตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ประสบการณ์จริงจากผู้ทดลองใช้ ลาฟรองผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศส เปลี่ยนผิวคุณให้สวยได้ใน 7 วัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ของขวัญนะคะ ก็อยู่ที่สยามสแควร์ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาฟรองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากประเทศฝรั่งเศสจะพาไปตามหาสาวผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟรองตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพอดีว่ามาเป็นตัวแทนนะคะ ของผลิตภัณฑ์ลาฟรองค่ะ นี่ค่ะ เราขอมอบให้เลยนะคะ
หลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยไปทดลองใช้แล้ว
รู้สึกประทับใจกับผลิตภัณฑ์มากเลยค่ะ เพราะว่าใช้แล้วผิวหน้าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ก็ชอบทุกตัวนะคะ อย่างโฟมล้างหน้าเนี่ยจะเป็นโฟมล้างหน้าไม่มีฟองใช้แล้วแบบคือรักษาความชุ่มชื้นของผิวหน้าแล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงจนเกินไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตัว day cream ล่ะคะ
ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องผิวหมองคล้ำ
ค่ะ แล้วสำหรับตัว night cream ล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้าง
เนื้อครีมซึมซาบเร็วค่ะ แล้วก็ตัวเซรั่ม
ค่ะ
night cream เนี่ยเวลาทาไปพอผ่านไป 15 นาทีปุ๊บอะหน้าเมย์แบบเต่งตึงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคำยืนยันเลยนะคะ จากผู้ที่ใช้จริงแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ
ตามหาสาวผู้โชคดีคนต่อไปนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟรองขอโทษนะคะรบกวนนิดนึงค่ะพอดีว่าเป็นตัวแทนจากลาฟรองนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ใช้ครีมบำรุงผิวอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ใช้อยู่อะค่ะที่ไม่ชอบก็เป็นพวกคงเหนียวเหนียวไม่ค่อยชอบมันไม่สบายผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ลาฟรองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมี 3 ตัวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราขอมอบผลิตภัณฑ์จากลาฟรองให้สาวผู้โชคดีคนนี้เลยนะคะ
หลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยไปใช้แล้ว 7 วัน ได้ผลเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเห็นผลชัดก็คือคนรอบข้างทักมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกกับตัวเองก็คือเวลาแต่งหน้ารู้สึกมันกระจ่างใสมากขึ้น
ค่ะมีคนรอบข้างทักด้วยนะคะว่าผิวกระจ่างใสขึ้นเรียกได้ว่าเห็นผลได้ชัดเลยนะคะ
ใช่
แล้วชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะใน 3 ตัวนี้
ชอบผลิตภัณฑ์ตัวที่ชอบเป็นพิเศษก็คือ night cream ค่ะรู้สึกว่ามันทำให้หน้าคือมันเห็นผลในครั้งแรกค่ะเราชอบตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเต่งตึงขึ้นตรงบริเวณหางตาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเห็นผลได้ทันทีเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้จริงแล้วก็ได้ผลจริงด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยังคะที่จะสวยไปกับเรา
ครั้งแรกที่ใช้ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ เพราะว่าด้วยตัวเนื้อครีมด้วยและคุณสมบัติที่ใช้ชอบมากเลยค่ะ หน้าเนี่ยตึงขึ้น แล้วก็เรียบขึ้น หลังจากที่เราทาครีมไปไม่ถึง 15 นาทีอะค่ะ ความตึงเนี่ยของผิวหน้าเนี่ยเริ่มกระชับขึ้น ชอบ day cream มากค่ะ พอใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น เพราะเนื่องจากว่าแต่ละวันเนี่ยต้องทำงานแล้วก็เจอแดดค่อนข้างมากตรงกับความต้องการ แล้วก็ เราใช้แล้วรู้สึกถูกใจแล้วก็แก้ไขปัญหาผิวหน้าของเราได้ดีเลยค่ะ ตัว night cream เนี่ยชอบมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้รูขุมขนเราเนี่ยเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็รอยย่นที่หางตาหางคิ้วเนี่ยค่ะ มันก็เลือนลงได้เร็วขึ้นเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะว่าแค่ลาฟองเซตเดียวนะคะ ก็มีให้เลือกถึง 3 ตัว ช่วยให้เราเนี่ยผิวสวยใสคุ้มค่ามากๆค่ะ เพียง 7 วันเท่านั้นเองก็ทำให้เจี๊ยบเนี่ยมีผิวที่ดีและก็สมบูรณ์ เพื่อนๆนะคะเขาก็ทักกันทุกคนเลยว่าไปทำอะไรมาหน้าขาวขึ้นใสขึ้นดีจังเลย
มันทาไปไม่ถึง 15 นาทีด้วย
ใช่
ก็รู้สึกว่าผิว
ใช่ค่ะ ตึงแล้วก็แบบยกกระชับขึ้น
กระชับขึ้น
ฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลาฟรอง
ผลิตภัณฑ์ลาฟองนะคะ นี่ขนาดแค่ตัวเดียวนะคะ ก็อยากจะใช้ทั้งเซตแล้วอะค่ะ ถ้าใช้ทั้งเซตหน้าคงแบบตึงขึ้นแล้วก็ริ้วรอยคงจางลงอะค่ะ
ชอบลาฟองเพราะทำให้ดิฉันดูเด็กลงจนคนรอบข้างทักทำให้ผิวขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับริ้วรอยลดลงช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดไม่แพ้ง่ายดิฉันใช้ลาฟองมาแล้วคุณจะไม่ลองใช้ลาฟองเหมือนดิฉันหรือคะ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน
ทายสิคะว่าดิฉันอายุเท่าไหร่
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการสะเก็ดคลิปค่ะ และก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงที่2ของเราแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะอย่างที่เราบอกในช่วงที่แล้วว่าเราจะมีคลิปนะคะ ดีๆเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังจะลุกไปทานข้าวนะคะก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนค่ะ มานั่งดูคลิปสนุกๆกับเราก่อนนะคะ กับช่วงนี้เลยค่ะ คลิปเด็ดๆค่ะ นะก็อย่างที่เปียบอกไปนะคะ ตอนต้นช่วงว่าก็จะเป็นคลิปที่ มีแต่ความน่ารักนะคะ สดใสค่ะอันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ แต่ว่ามากันที่คลิปแรกในวันนี้เลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นการแกล้งคนอีกแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่คนโดนแกล้งนะคะ ก็มักจะแสดงอาการออกมานะคะหลุดๆอะไรอย่างนี้ เวลาทำออกมานะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกแบบว่า ขำๆฮาๆกันไปนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ฮาสำหรับคนโดนแกล้งสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอเรามานั่งคิดถึงก็โอเค มันก็ขำดีนั่นเองนะคะ งั้นเราไปดูที่คลิปแรกกันเลยดีกว่านะคะ กับแกล้งคนคลิปนี้กันเลยค่ะ ก็เล่นแกล้งกันซะขนาดนี้นะคะ ก็ <laughs> สุดท้ายคนสุดท้ายนี่ไม่รู้จะออกทางไหนนะคะ จะเข้าทางเดิมดีไหมจะออกทางเดิมดีไหมนะไม่มีทางออก ก็ฮาๆกันไปอีกหนึ่งคลิปนะคะอันนี้ก็ไปแกล้งคนที่เขาเข้าห้องน้ำนั่นเองนะคะ เอาห้องประชุมมาตั้งไว้ตรงนั้นนะคะออกมาก็ต้อง อึ้งเหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ยังไม่จุใจกับคลิปที่แกล้งคนขำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีอีกคลิปหนึ่งมาให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็แกล้งคนเหมือนกัน แต่ว่าแกล้งในลิฟต์นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะฮาแค่ไหนนั้นเราไปดูคลิปแกล้งคนแค่คลิปนี้กันเลยค่ะ
Opa, subiu, subiu, subiu. Dá licença. Quarto.
Ai, que maravilha!
Eu tô indo buscar minha marmita, esqueci.
O senhor vai que andar, senhora?
É um maluco, quer ver?
Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Pera um pouquinho, eu esqueci o documento aqui, rapaz. Eu esqueci, rapaz. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu, rapaz! Nada, me esqueci de telefonar pro meu irmão, rapaz. Então vai, tudo bem, rapaz, tá bom, rapaz. Pô.
Terceiro andar.
Esqueci, meu Deus do céu! O meu almoço, meu. Agora eu tenho que trabalhar. Oh, meu Deus. Pode deixar comigo aqui, desculpa. Terceiro é meu. Tá que andar? Pera um pouquinho aí. Eu esqueci meu documento lá, rapaz.
Que andar, senhor?
Quarto. Esqueci o documento lá. Aqui, sai daqui, rapaz. Ah, obrigado. Dá licença, você vai? Último. Ai, meu céu! Ai, meu céu! Eu só esqueci o documento. Tá louco por quê? Peraí! Não! Oh, quem sai fora o quê? Opa, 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 pera um pouquinho. Obrigado. Último, quarto. Obrigado. Aí, meu! O que foi? É louco, cara? Louco o quê, rapaz? É que eu esqueci a minha marmita ali, rapaz.
Aperta o clique pra mim, por favor, amigão.
Vai.
Quinto.
Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Olha isso, meu! O quê, rapaz? Não, eu vou descer aqui, rapaz. Não desce. Não, pô. Peraí, peraí. Opa, peraí, Chadinho, peraí. Você vai levar uma comigo? É, vá, rapaz. Eu teu pai, se teu pai é você, Chadinho, então, tá bom?
Sensacional, sensacional.
No último andar, por favor. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Eu esqueci, pera um pouquinho, eu esqueci.
Obrigado. Aqui, por favor.
É isso, meu! Sai!
Sai fora daqui, vai!
Você é louco?
Sai, sai, sai!
Eu esqueci meu documento!
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเจอคนในลิฟต์แล้วก็แกล้งเราแบบนี้นะคะต้องเรียกได้ว่า <laughs> ก็ต้องนะแสดงอาการมาแบบนี้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เอามาให้ดูกันขำๆนะคะแต่ว่าคลิปต่อไปที่เราจะนำมาให้ดูในวันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ สาวๆผู้หญิงนะคะอาจจะเจอบ่อยกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีพวกที่เขาเรียกว่าผู้ชายที่เป็นโรคจิตนะคะก็จะมาชอบโชว์ของอะไรอย่างนี้คลิปนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ก็โดนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาจะมีวิธีปราบยังไงนั้นเราไปดูเลยค่ะเจอแบบนี้ต้องโดนค่ะ โดนเลยไหมล่ะคะ <laughs> เจอแบบนี้ก็ต้องโดนแบบนี้นะคะอยากจะโรคจิตชอบโชว์ของดีนักนะคะอันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ฮาๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็อาจจะมีผู้หญิงไม่กี่คนนะคะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่เจอแบบนี้นะคะเจอปุ๊บวิ่งหนีไปเลยนะคะไม่งั้นก็ต้องไป แจ้งความหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่จริงๆแล้วก็หลีกเลี่ยงจะดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะเพราะพวกนี้เราก็นะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะโอเคค่ะมากันที่คลิปต่อไปนี้ดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นคลิป